ครับแล้วตอนนี้ก็เราก็ ขนของมาถึงบ้านผาฮี้นะครับผมอยากจะแจ้งไว้นิดนึงนักท่องเที่ยวท่านใดเห็นวิดีโออันนี้นะครับถ้าท่านขึ้นไปที่ บ้านผาฮี้นะครับพยายามเอารถอย่างน้อยต้องเครื่อง 1,500 นะครับถ้าท่านไป4คนนะครับแต่ถ้านั่งแค่2คนนะขึ้นไหวแน่นอนเครื่อง 1,200 เพราะว่าทางชัน45องศาเนี่ยโดยปกติแล้วเครื่อง 1,200 ไม่น่าจะเอาขึ้นนะครับไม่เหมาะเลยนะครับทีนี้พวกเราก็เสี่ยงมากวันนั้นขึ้นไปแบบอืดอืดอืดขยับช้ามากนะครับคือมันขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับไปแบบเรื่อยๆแต่มันก็ไม่ได้ เครื่องพังหรือเสียหายนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับก็พอไปถึงดอยผาฮี้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวิดีโอว่ามันมีอะไรบ้างผมก็จะทำวิดีโอรอบๆแล้วก็ที่พักด้วยรีวิวที่พักด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันครับนี้เราก็มาถึงบ้านผาฮี้นะครับ นี้เรากำลังเก็บกระเป๋าเอากระเป๋าเข้าที่พักนะครับนู่นข้างบนนู่นนะครับจะเห็นว่า อันนี้เรามาพักที่กาแฟดอยผาฮี้โฮมสเตย์นะครับ นี่ก็จะเป็นแคบๆนิดนึงแต่ว่า เป็นห้องนอนได้2คนนะครับ
อันนี้ของใคร
อันนี้ห้องของยี่หวา ชเว
อุ้ย ขาดอีกหนึ่งคนคืนนี้ต้องไปหาแล้วแหละ
โอ้ยขาดผู้ชายนะครับผู้หญิง2คนนี่น่ากลัวนะครับว่าขาดผู้ชายนะฮะ ไปดูอีกห้องหนึ่งสิ
อันนี้ทำให้สองคนไม่แน่ใจว่าจะมา
โอ้ยห้องนี้น่ารัก นี่ดูห้องเขาซะก่อนขอโทษนะยังไม่ถอดรองเท้า
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ครับอันนี้ห้องน้ำของเขา โอ้เป็นปูนเปลือยหมดเลยนะครับสวยงามนะ มีน้ำอุ่นนะครับ นี่ก็เป็นกระจกนะครับมีโต๊ะนั่ง โอเคอันนี้ส่วนที่เป็นห้องนะครับ
เราจะไปเที่ยวลงพวกกาแฟกัน
ได้โอเคเดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวดูห้องไหนวิวดีนะฮะ
นี่ห้องนี้นี่ไปไหน
อ๋อลองดูซิ
เพราะว่าตอนนี้มีเวลาอยู่
ห้องนี้วิวสวยเหรอโอ้ยของพี่บางบ้านอ่ะ
วิวสวย
โอ้ยนี่ห้องไม่บ้านบาง โอ้ยห้องนี้ เห็นวิวสวยงาม นี่ครับอันนี้เป็นบ้านผาฮี้นะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้ว บ้านผาฮี้ ตอนนี้ไปไหนวะข้างบน
เราจะพาไปชมวิวข้างบนค่ะ 360 องศา
โอเคไป
มาดูมาดู
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้น้องยี่หวาก็จะพากับน้องบุ๋มนะครับจะพาขึ้นไปดู ชั้นดาดฟ้า
อันนี้อยู่ที่
ของที่นี่นะครับ
อะไรนะผาฮีโฮมสเตย์
อาฮีโฮมสเตย์นะครับ
ด้านนี้นะคะ
โอ้มีคนมาอยู่หลายคนนะอันนี้จุดชมวิวชั้นดาดฟ้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่
อ๋อเขามี prop ให้ด้วย
จุดชมวิวนะครับ
ที่นี่มี prop ให้ด้วยค่ะ
โอ้แจ๋วเลยเข้าทางเลย
ชอบมาก
นี่ใหญ่ไหม
work
ดูเวอร์วังดูเวอร์วังกำลังเวอร์
สาวๆได้ดูกิ๊กกักเลยพอได้หมวกได้ชุด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมา
โอ้โหเขามี prop ให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูชมวิวก่อน
แว่นน่ะ
ไหนอ่ะคุณน้าน้องนอนมองเห็นไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คือวิวรอบๆนะครับ สาวๆก็คือ prop กันน่าดูนะครับถ่ายก่อนแล้วไม่รอกล้องแล้ว โอเคและตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารเย็นนะครับตอนนี้ที่นี่ก็คือจะมีอาหารเย็นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูอาหารเย็นก่อนนะครับอันนี้เป็นอาหารมื้อเย็นนะครับมีอะไรบ้างครับ
จะมี
มาเลยครับ
ลาบชู
ลาชู
กับลาบหมูเนาะ
ลาบหมู
แล้วก็นี่จะเป็นไข่เจียวนะคะ
ไข่เจียวอันนี้เอ่ย
อันนี้จะเป็นสามชั้นผักลาดชูค่ะ
สามชั้นผัด
ผักลาดช
ลาดชูอันนี้เป็นผักน้ำพริก
ู ใช่ค่ะน้ำพริกมะเขือเทศค่ะ
อ๋อ นี่คืออาหารนะครับนี่ครับนี่คุณพี่ที่เป็นเจ้าของนะฮะ เดี๋ยวเราจะทานอาหารเย็นกันโอเค ลุยเลยครับ
ค่ะ
สองท่านนี้ก็เป็นแขกมาเหมือนกันนะครับ นี่ก็อาหารก็เหมือนกันก็คือแพ็กเกจเดียวกัน
พี่ก็บอกว่าส่งไม่คิด
อันนี้ก็เป็นน้ำแกงมาเสิร์ฟต่อนะครับอันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
สุดท้ายแล้วค่ะ
โอเคอันนี้สุดท้ายนะครับก็เป็นน้ำแกงนะครับ
ถ้าไม่อิ่มก็เติมได้นะคะ
ตอนนี้รวมทั้งหมด กี่อย่างเนี่ย1 2 3 4 5อย่างโอ้ยอิ่มกันทั้งวันถ้าไม่พอเติมได้ด้วยเหรอ
เติมได้ค่ะ
โอ้โหสุดยอด ลุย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  ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ ที่เราตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตรงมุมนี้นะครับ เป็นชั้นดาดฟ้าเช่นเดิมเหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราถ่ายช่วงเย็นไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ตื่นเช้ามาจะเห็นว่า อากาศดีมากเลยนะครับ มีหมอกนิดๆจางๆนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่ครับ ถ้าเรามองไป ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่เรา ตื่นมานะครับ เวลาที่เหมาะที่สุดนะ เวลาที่เหมาะที่สุดก็คือประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ สองสาวเราก็เตรียมตัว รอทานกาแฟนะครับ เดี๋ยวเจ้าของบ้าน เจ้าของโฮมสเตย์ก็จะเอามาให้นะครับ จะสังเกตว่าพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเลยนะครับ ดูนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากแล้วก็โชคดีนะครับ วันนี้ ฟ้าระเบิดด้วยเป็นเกล็ดเลยนะครับ เสียดายที่มุมด้านขวาของตัวอาคารตัวเนี้ย ตรงเนี้ย ด้านขวามือที่เราเห็นเนี่ย แม่ยื่นมาบัง วิสัยทัศน์ของความสวยมาได้ไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ก็ การก่อสร้างเนาะก็ต้องจำเป็น อันนี้เป็นอาหารมื้อเช้านะครับ ตอนนี้ก็มีแล้วนะครับข้าวต้มหนึ่งถ้วยใหญ่เลยนะครับ พร้อมกับไข่ลวกหรือว่าไข่ต้มฮะ
ต้องลุ้นเอาอะค่ะ
อ๋อต้องรุ้นเอาอ๋อต้มแต่จริงๆแล้วเป็นไข่ลวก
เมื่อเช้า บอกว่าไข่ลวกแต่ว่ามันสุกเกินไป ก็เลยเป็นไข่ต้มซะงั้น อืเอานี่ออกไปนะคะ
นี่ข้าวต้มหมูนะครับ อาหารเช้า ไม่อิ่มเติมได้
ได้ค่ะ
นี่แล้วก็ปูด้วย ใบตองนะครับ นี่นะครับคือบ้านผาฮีนะครับ สิ่งที่เราประทับใจมากที่สุดคือ1นะครับห้องพักที่สะอาดมากเพราะว่าเพิ่งทำใหม่ ห้องพักที่บ้านผาฮีเนี่ยมีแค่4ห้องนะครับ มาดูห้องนะครับจะสังเกตว่าห้องมีแค่4ห้องเองนะครับเขาทำแค่4ห้องนะครับห้องพักสะอาดมากเลยที่นอนผ้าปูที่นอนทุกอย่างเป็นมีที่นอนจะเห็นว่ามีที่นอนเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็กนะครับ ทีนี้เนี่ย เรามาพักที่เนี่ยราคาเขาคิดหัวละ800นะครับเป็นแพ็กเกจนะครับมีอาหารเช้าและอาหารเย็นให้หมดเลยนะทุกอย่างนะครับเป็นแพ็กเกจหมดเลย ชาก็กินฟรี กาแฟก็กินฟรีนะครับ ยกเว้นอาหารที่ร้านของเขาก็จะมีอย่างอื่นที่เราไปซื้อนะครับ เขาเป็นร้านขายของชำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมี ขายของชำด้วยเราก็สะดวกเลยนะครับสำหรับที่พักที่นี่นะครับ ทีนี้หัวละ800นะครับถ้าไปนอนคนเดียวนะครับ ท่านจะเสีย 1,600 เพราะว่าเขาตีไว้ว่าห้องละ อย่างน้อยเราต้อง2คนคือ 1,600 บาทหัวละ800นะครับแต่ถ้าใครไปพักคนเดียวเนี่ยท่านจะเสีย 1,600 นะครับแต่น่าจะต่อรองได้เหลือ 1,500 1,400 ลองคุยกับเขาดูนะครับเพราะว่าเจ้าของใจดีนะครับสิ่งที่ผมประทับใจอีกอย่างก็คือหนึ่งเรื่องอาหารนะครับอาหารเหนือเข้ามาเสิร์ฟเรามีชื่อตามที่เห็นวิดีโอนะครับผมก็ลืมแล้วมาพูดตรงนี้ย้อนหลังนะครับก็จำไม่ได้แต่ที่ชอบที่สุดเช้าวันใหม่เนี่ยเขาเอาข้าวต้มมาเสิร์ฟเนี่ยข้าวต้มที่เราชอบเนี่ยคือเป็นข้าวดอยนะครับข้าวดอยทำข้าวต้มเนี่ยพอเราเคี้ยวไปทั้ง4คนนั่งกินไปแล้วก็หันมามองหน้าเหมือนกันเฮ้ย พี่มันอร่อยดีมันนุ่มๆนุ่มๆเหนียวๆ รสชาติอร่อยมากนะครับซึ่งตรงนี้นะครับข้าวดอยนะครับเอามาทำข้าวต้มมันเป็นอะไรที่อร่อยแล้วก็ Amazing มากเลยเราชอบกันมากเลยทั้ง4คนนะครับ ทั้งหมดนี่คือการเดินทางตั้งแต่วันที่13ถึง17นะครับกับวันนี้ผม วันสุดท้ายก็คือวันที่17นะครับผมก็จะเดินทางขึ้นเครื่องบินขากลับเดี๋ยวผมจะแวะบ้านดำนะครับก่อนขึ้นเครื่องนะครับเพราะมันเป็นทางผ่านนะครับบ้านดำเนี่ยสาวๆเขาอยากไปดูกันก็เดี๋ยวจะมีรูปคงไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าเรามีเวลาน้อยละก็จะเหลืออีกไม่กี่นาทีไม่เหลืออีกกี่ชั่วโมงที่เราจะต้องขึ้นเครื่องนะครับโอเคเดี๋ยวตอนต่อไปไปเจอที่บ้านดำนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวเจอครับ